ผู้บ่าวไทญ้อเล่าเรื่อง สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับช่องรายการผู้บ่าวไทญ้อเล่าเรื่อง สำหรับวันนี้ผมมีเรื่องเล่าสยองขวัญ ชื่อเรื่องว่า บ้านพักครูหลังเก่า มาเล่าให้ทุกคนฟังครับ ก่อนไปฟังฝากทุกคนกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับ ไปฟังเรื่องเล่ากันเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 10 ปีก่อน วัดเพิ่งเรียนจบครูใหม่ๆ และได้ถูกไปบรรจุประจำการที่จังหวัดหนึ่ง ในเขตอีสานใต้ ซึ่งพื้นที่ที่ครูวัดไป เป็นถิ่นค่อนข้างทุรกันดาร ห่างไกลจากเมืองมาก บริเวณอาณาเขตค่อนข้างเป็นภูเขาล้อมรอบ ส่วนไฟฟ้าก็ใช้โซลาร์เซลล์จากแสงอาทิตย์ให้ความสว่าง ซึ่งก็พอไม่ให้ความมืดมิดไปกว่าที่เป็น วัดได้เดินทางไปถึงโรงเรียนที่ตนจะมาสอนในช่วงวันหยุดยาว เมื่อไปถึงจึงตรงไปรายงานตัวกับคุณครูใหญ่ของโรงเรียน โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีครูกับนักเรียนไม่มาก ครูใหญ่จึงพาวัดเดินรอบโรงเรียน จนมาถึงด้านหลังโรงเรียน ด้วยความที่ยังไม่มีที่พัก ครูวัดจึงเอ่ยปากถามว่า ปกติคุณครูพักกันที่ไหนหรอครับ ครูเลยตอบว่า ส่วนมากก็พักกันบ้านใครบ้านมันครับครู เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่ ครูวัดเลยถามครูกลับ แถวนี้มีโรงแรมหรือบ้านให้เช่าราคาถูกให้เช่าไหมครับ พอดีผมยังไม่มีที่พักเลย ครูใหญ่เลยตอบวัดไปว่า มันไกลมากเลยครับครู ไปพักบ้านผมก่อนไหม ครูวัดมองไปโดยรอบ ก็เห็นว่าที่โรงเรียนมีบ้านพักครูอยู่หนึ่งหลัง จึงเอ่ยปากสอบถามว่ามีคนไหม ครูใหญ่บอกว่า ไม่มีคนอยู่ครับครู มันว่าง แต่มันเก่ามากนะครู จะอยู่ได้หรอ ครูวัดบอกอยู่ได้ ทำความสะอาดก็น่าจะโอเค แกก็เลยให้พัก หลังจากไปหยิบกุญแจให้ครูวัด ครูใหญ่ก็ขอตัวอย่างเร่งรีบ ครูวัดจัดแจงซื้ออุปกรณ์และอาหารสำเร็จสำหรับวันแรก และตรงไปทำความสะอาดทันที บ้านพักครูปล่อยทิ้งร้างนาน ฝุ่นเกาะเต็มไปหมด ครูวัดทำความสะอาดตั้งแต่ชั้นบนจนมาถึงชั้นล่าง และสังเกตเห็นว่ามีห้องใต้บันไดอยู่ห้องหนึ่ง แต่ไม่มีกุญแจไข ด้วยความเหน็ดเหนื่อย แกจึงไม่ได้ใส่ใจ และเอาข้าวของตัวเองมาตะเตรียมไว้ และรีบไปอาบน้ำที่ห้องน้ำโรงเรียนก่อน เพราะห้องน้ำยังไม่ได้ต่อน้ำมา คืนนั้น ครูวัดเลือกนอนที่ชั้นสองของบ้าน และหลับลงอย่างรวดเร็วเพราะความเหน็ดเหนื่อย จนเวลาล่วงเลยไปค่อนข้างดึก ก็ได้ยินเสียงกุกกักจากชั้นล่าง แกงัวเงียตื่นขึ้นมาหยิบตะเกียงเดินลงไปดู แสงตะเกียง แกเดินลงไปและมองรอบๆไม่เห็นอะไร พรึบ หางตาครูวัดเห็นบางอย่างวิ่งผ่านไปรวดเร็ว เมื่อหันไปก็พบแต่ความว่างเปล่า ด้วยความง่วงจึงเดินขึ้นไปนอน โดยมีบางอย่างมองแกขึ้นห้องโดยไม่วางตา วันรุ่งขึ้น หลังจากไปเตรียมแผนการสอนกับครูที่โรงเรียน เพื่อวันเปิดเรียนแล้ว ครูใหญ่ที่ดูเร่งรีบ ก็สาวเท้าเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว เป็นไงบ้างครู นอนหลับสบายไหม สบายดีครับ ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีครับ ครูใหญ่มีอะไรหรือเปล่า เปล่า เดี๋ยววันนี้ผมให้คนต่อไฟกับน้ำให้นะ หลังจากวันนี้ ช่างไฟ ช่างประปามาต่อน้ำให้ คืนนี้ครูวัดเลยเพลิดเพลินไปกับการเขียนแผนการสอน และเตรียมตารางเรียนบนโต๊ะญี่ปุ่นตัวน้อย เวลาล่วงเลยไปจนดึก จู่ๆ เสียงนกแสกก็ดังขึ้น ทำลายความเงียบลงทันที ด้วยความตกใจ แกเลยออกปากไล่นกที่หน้าต่าง แล้วมันก็บินหนีไป ตึงตึงตึง เสียงคล้ายฝีเท้าคนวิ่งลงบันได ครูวัดรีบวิ่งไปดูทันที ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ แกจึงหยิบเอาตะเกียงมาส่องหาสิ่งผิดปกติ แต่ทุกอย่างยังคงเงียบสนิท จังหวะที่แกกำลังจะก้าวขึ้นบันได ก็มีเสียงดังเพลงคล้ายของตกแตกที่ด้านหลัง แกหันขวับไปทันที เห็นเงาดำวิ่งผ่านไปหลังบ้าน แกรีบวิ่งตาม แต่พอไปถึงก็พบแต่ความว่างเปล่า เสียงประตูปิดดังปั้ง ทั้งที่ไม่มีลมพัด ครูวัดเริ่มใจคอไม่ดี เหงื่อเริ่มออกมาทั้งที่วันนี้อากาศเย็น อากาศเย็นสันหลังวูบวาบขึ้นมาทันใด แกกำลังจะวิ่งขึ้นชั้นสอง ก็ได้ยินเสียงตุบ เครง คล้ายมีอะไรหล่นในบ้าน และกลิ้งไปมา ด้วยความกลัวและความอยากรู้ แกจึงส่องตะเกียงและเดินไปดู วัตถุทรงกลมกลิ้งไปมาที่พื้น ครูวัดปรับสายตาให้ชินกับความมืดและกำลังก้าวขาไปที่วัตถุต้องสงสัย กำลังจะคว้ามือไปจับมัน ว่าคืออะไร สิ่งนั้นก็พลิกกลับทันที นั่นก็คือ มันคือ หัวคน ใบหน้าซีดขาว ตาโปน ปากแดง ค่อยๆฉีกยิ้ม กว้างๆส่งมาให้ครูวัด ผมเผ้าร่วงเป็นจุก กลิ้งไปกลิ้งมา พร้อมหัวเราะร่าเริงด้วยความสะใจ ครูวัดแหกปากร้องลั่น ทิ้งตะเกียงวิ่งขึ้นไปด้านบน กำลังจะก้าวขึ้นขั้นสุดท้าย ก็ต้องเบรกจนแทบตกบันได เมื่อไปปะทะกับร่างหนึ่ง ที่ยืนขวางอยู่ ครูวัดมองขึ้นไปจากปลายเท้าอย่างกลัวสุดขีด แล้วก็ต้องช็อก เมื่อร่างนั้นก้มลงมาแต่ไม่มีหัว เห็นหัวกูไหม เห็นหัวกูไหม ครูวัดร้องขึ้นอย่างตกใจ ครูวัดกลิ้งตกบันไดด้วยความกลัวสุดขีด แกพยายามลุกผสมคลานออกมาจากตรงนั้น มีร่างหนึ่งที่ตกลงมาจากด้านบน หล่นตุ๊บขวางหน้าแก ร่างนั้นคอบิดไปข้างหลัง ลิ้นจุปาก ตาเหลือก ตัวบวมอืดส่งกลิ่นเหม็นเน่า และดิ้นทุรนทุราย พร้อมกับเสียงหัวเราะด้วยความสะใจดังมาจากหัวที่กลิ้งมาด้านหลัง ช่วยด้วย ช่วยด้วย สิ้นเสียง ครูวัดสติหลุดสลบคาที่ตรงนั้นทันที รุ่งเช้า ครูวัดได้รับการช่วยเหลือจากครูใหญ่และชาวบ้าน และแกเพิ่งรู้ว่าตอนนี้แกไม่ได้อยู่ในบ้านพักนั้นแล้ว ครูใหญ่สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ครูวัดเหมือนคนติดอ่าง กว่าจะคืนสติก็ปาไปครึ่งค่อนวัน ครูวัดจึงเล่าเหตุการณ์ให้ทุกคนฟัง และถามว่าบ้านนั้นมีอะไรเกิดขึ้นไหม ครูใหญ่ถอนหายใจก่อนจะเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนบ้านหลังนั้นเคยมีครูผู้ชายกับครูผู้หญิงสองสามีภรรยาอาศัยอยู่ แต่ด้วยความที่ครูผู้หญิงเป็นคนสวยที่อัธยาศัยดี และครูผู้ชายเป็นคนขี้หึง จึงได้เกิดเรื่องทะเลาะกันประจำ จนวันหนึ่ง ไม่รู้ทะเลาะอะไรกัน แต่น่าจะหนักมาก ครูผู้ชายลงมือบีบคอและโยนครูผู้หญิงลงจากชั้นบนลงมาจนคอหัก หมุนไปข้างหลัง ส่วนครูผู้ชายก็ไปผูกคอตายในบ้านหลังนั้น แต่ด้วยช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอม ทำให้ไม่มีใครเห็นศพ จนเปิดเรียนกลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งไปหมด พอแจ้งตำรวจไปดู ก็พบว่าครูทั้งสองขึ้นอืดและแตกเป็นที่เรียบร้อย แต่ศพครูผู้ชาย เชือกรัดคอแกจนขาดกระเด็น เป็นภาพที่สยองมากเลยครู ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครอยู่บ้านนั้นอีกเลย โดนหลอกทุกราย ครูต่างถิ่นที่มาสอน เขาก็อาศัยขับรถเข้าออกเมืองเอา หลังจากนั้นครูวัดก็ย้ายออกทันที โดยไปอาศัยกับครูใหญ่ก่อน พอขยับขยายได้ จึงหาที่อยู่ใหม่ และไม่นานหลังจากนั้น บ้านนั้นก็ถูกรื้อทิ้ง นำไม้ไปถวายวัดทั้งหมดครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ฝากทุกคนกดติดตาม กดแชร์ และกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทำคลิปต่อไป คลิปวิดีโอหน้า เราจะมาเล่าเรื่องหรือจัดอันดับอะไร ต้องรอชมครับ ถ้าผิดพลาดประการไหน ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ ขอกราบและสวัสดีครับ